มาแล้วฮะรถรอบนี้ 1,080,000 บาทได้แค่26 คัน อยากรู้ว่ารุ่นไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้ดิ่งตรงมาจากภาคอีสานนะครับรอบนี้คือมีแต่ PC เน้นๆ เดี๋ยวผมจะจัดมากรรม PCX กับ NMAX แล้วเนี่ยนี่คือ PCX นี่เข้าเยอะมากดูแบบนี้เลยเนี่ยอย่างเนี้ย Forza X Max คือมีหมดใน PCX 160 ตัว ABS นะครับตัว ABS นี่น่าจะมีประมาณ 2 คันนะครับนี่ 150 มีหมดนี่ตัวเก่าตัวใหม่ดูแบบนี้คือแบบจัดให้แน่นๆ แล้วก็ X Max แบบแต่งนู้นคันหนึ่งนะครับ โดนไปทั้งหมด 1,080,000 บาท เสียภาษีไปอ่ะ70,000 กว่าบาทรอบเนี้ยคือบอกเลยว่าร้านผมเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายหมดนะฮะรถทุกคันการตีให้หมดนะฮะมีเล่มเอกสารครบเดี๋ยวรถมาปุ๊บเช็คเสร็จเช็คเอกสารอีกนะครับกว่าจะขายได้น่าจะประมาณอีกสักวัน2วันนะครับเพราะว่ามันต้องทำการเช็คใหม่หมดเลยนี่ Honda Lead สวยๆแบบนี้เห็นปะเท่ป่ะอย่างงี้ โอเคแล้วโอเค PCX ตัวเก่านะครับก็จะมีนี่150ปี17 18แบบนี้เห็นไหมเข้าแบบนี้เลยครับแน่นๆนะฮะอย่าลืมมาดูรถนะฮะที่สุขาบาล5ซอย70คือไม่รู้จะพูดอะไรทุกขารู้อยู่แล้วอะถูกไหม PCX นี่มันเต็มๆอยู่แล้วแล้วร้านเราจะจัดให้แบบแน่นเอียดแบบไม่มีทางเดินคือตอนแรกว่าจะไปลงโกดัง3แต่โกดัง3เต็มนะโกดัง2ก็เต็มเช่นกันนะฮะมาซื้อกันนะครับแล้วเจอกันครับ